วันนี้พามาชมปั๊มรถตักล้อยางนะครับโคมัสุ ดับเบิลยู เอ นะครับ แต่ไม่แน่ใจ ดับเบิลยู เอ รุ่นไหนนะครับ ลูกค้าบอกมาเราก็ลืมไปนะครับ มาด้วยอาการร้อนแล้วช้าครับบอกร้อนแล้ว ไม่มีกำลังนะครับ เปิดออกมาแล้วลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืน ลูกปืนแบบนี้แตกนะครับ ลูกปืนใต้เปหลุดนะครับ เม็ดหลุดรางแตกเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมากินหัวบอลไกด์ครับ นี่เศษมากินหัวบอลไกด์กินหัวนิ้วครับนี่ กินหัวนิ้วหมดนะครับบล็อกเพจ ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ น่าจะเป็นปัญหาตรงนี้นะครับ เราไม่แน่ใจว่า มันลูกปืนแตกได้ยังไงนะครับ นี่ เลยมีเศษเหล็กมีอะไรเข้ามาหน่อยนะครับ เราก็ต้อง อะไรนะว่าไม่เคยเบิกนะครับ ปกติเรารื้อมาไม่ค่อยแตกนะครับ ตัวนี้ปั๊มลูกปืนนะครับ ปัญหาคือถ้าเกิดเวลาหาอะไรแล้วจะอะไรจะมีหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดปกติเราจะแลบบล็อกประกอบเป็นโอลิงแค่นะครับ อันนี้ต้องหาอะไรก่อนเลยนะครับ เนี่ย อ่าปั๊มรถตัก ดับเบิลยู เอ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม